เปิดที่มาวลีฮิตพี่กระเทยจากเพลงวาดไว้ กลายเป็นไวรัลทันทีกับคำว่าพี่กระเทยที่หลายคนก็สงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ ล่าสุดมีการเปิดเผยที่มาของวลีฮิตดังกล่าว ว่ามาจากระบบซับไตเติลอัตโนมัติที่แปลท่อนร้องเพลงวาดไว้ของศิลปินสาว bowkylion จนเพี้ยนเป็นประโยคสุดฮาทั้งนี้เนื้อเพลงวาดไว้ท่อนดังกล่าวร้องว่าที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ แต่ระบบกลับขึ้นซับเป็นประโยคว่าพี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้ทำเอาชาวเน็ตแคปไปแซวกันอย่างสนุกสนาน เท่านั้นยังไม่พอสาว bowkylion นักร้องเพลงดังกล่าวก็นำคำว่าพี่กระเทยมาแชร์ต่อจนดังขึ้นไปอีก งานนี้ใครไม่อยากพลาดไม่อยากตกเทรนด์ต้องใช้วลีฮิตพี่กระเทยกันแล้วล่ะค่ะ